ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอล กับ สิบ นัดชี้ชะตาช่วงโค้งสุดท้าย วันนี้ผมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่ง การแบ่งแต้มคะแนนที่ทำให้สามารถสถานการณ์จะเข้าสู่พิสูจน์กันแบบเกมต่อเกมทันที และทำให้เกมที่เอติฮัดสเตเดียมของอาร์เซนอลจะเป็นเกมที่สำคัญของฤดูกาลอย่างแท้จริงสำหรับทั้งสามทีมที่ลุ้นแชมป์ เพราะหากมีผลแพ้ชนะ ผู้พ่ายแพ้อาจจะหลุดจากวงโคจรจากเส้นทางได้เลย สิบ เกมสุดท้าย หากประเมินในเคสที่โหดที่สุด เราอาจจะเห็นทั้งสามทีมไม่แพ้ใครเลยตลอดช่วงเวลาที่เหลือ แต่การไม่แพ้ก็อาจจะรวมถึงไม่ชนะในบางเกมเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลยังเป็นเต็งหนึ่งด้วยเหตุผลในเรื่องของเกมการแข่งขันที่จบภารกิจกับทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีผู้ชนะ พวกเขาจะถือว่าได้ความได้เปรียบแบบที่ขอแค่ชนะทุกเกม พวกเขาก็จะเข้าป้ายทันที ว่ากันตามโปรแกรมแข่งขันในลีก พวกเขางานเบาที่สุด ขณะที่ในบอลถ้วยแม้จะเหลือทั้ง เอฟเอคัพและฟุตบอลยุโรป แต่ความเข้มข้นของยูโรปาลีกที่น้อยกว่าแชมเปี้ยนลีกก็น่าจะช่วยให้พวกเขาได้ไม่มากก็น้อย แมนเชสเตอร์ซิตี้สถานการณ์จะกลับมาประเมินกันอีกครั้ง หลังเกมวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้าพวกเขาได้ สาม คะแนนเต็มในการพบกับอาร์เซนอล พวกเขาจะกลับมาพร้อมกับความเชื่อมั่นอีกครั้ง ในแง่ของประสบการณ์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว พวกเขาแข็งแกร่งทั่วแผ่น ทั้งคุณภาพทีม คุณภาพโค้ช ความสม่ำเสมอในผลงานที่ดี คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเรือใบในยุคกัวเดโอลา อาร์เซนอลในเกมการแข่งขันที่เหลือ ค่อนข้างมีเกมที่จะไม่แพ้และไม่ชนะหลายเกม โดยเฉพาะเกมกับเชลซีที่ยังไม่รู้ว่าจะลงตารางแข่งขันวันไหน และจะทำให้พวกเขาวุ่นวายแน่นอน หากเอาไปลงในช่วงปลายฤดูกาล การไปเยือนเอติฮัดหลอนพวกเขามาตลอดหลายปี แม้กระทั่งในปีที่แล้ว ความพ่ายแพ้ สี่ประตูต่อหนึ่งดับความหวังของพวกเขาสนิทในการลุ้นแชมป์ การเจอกันครั้งนี้จะพิสูจน์ใจของลูกทีมอาร์เตต้าว่าจะก้าวข้ามได้หรือไม่ สิ่งเดียวที่อาร์เซนอลทำได้ดีมากคือ การถล่มประตูคู่แข่งแบบที่ตอนนี้ลูกได้เสียดีที่สุดใน สาม ทีม และมีระยะห่างประตูที่ค่อนข้างห่าง พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ